โอเคครับผม กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ channel ของ Lumiair นะครับผม ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมของ Hero of New Earth หรือเกม HoN นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ซับ นะครับผม อ๋อเกม LOL นะครับก็ไม่ใช่อีกแล้วซับเกม ROV นะครับผมนะ ก็ต้องขอโทษขอโพยกันด้วยนะครับ อาจจะพูดชื่อเกมผิดนิดนึงนะครับผม ในวันนี้นะครับผมมาเล่นวิส วิก ลิก อะไรวะวิส วิสเนี่ยแหละนะครับผมนะ ในตำแหน่งของ jungle นะครับ ในสาย critical ตีเร็วนะครับผมนะสำหรับวิส เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับวิสเกมนี้นะครับผม ก็ ผมจะ เล่นวิสสาย critical นะครับตีเร็วนะมันจะออกเป็นอันนี้ด้วยเอ้าไอ้ฟาดโอ้โหมันก็เร็วเกินไปเปล่านะไม่งั้นเราได้ไปแล้วนะครับผมนะ รูปพลังแฝงขึ้นไปให้นะครับผมนะ พลังแฝงผมใช้เป็นไอ้ที่เป็นแดงๆแล้วก็ระเบิดนะครับ เกมนี้เราน่าจะออกเป็น แนวตีเร็วเลยนะครับมันจะเป็นคีตีเร็วก็จะเป็นพวก คีนะครับแล้วก็ ดูเลือดใหญ่นะครับดูเลือดใหญ่ที่มันเป็นคีด้วยนะครับผม เรามากับ skin คริสต์มาสนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่ามี เสียงลมเข้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะลมเยอะนะครับช่วงนี้นะครับผมโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดไอ้ซาดนะครับ นะ คือช่วงนี้เนี่ย ถ้าแบบ คำพูดผมดูตะกุกตะกักนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมจะเป็นคนที่พูดสดนะครับไม่ได้ค่อยมีสคริปต์เท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้มาครับตี โอ้โหไอ้สัตว์โคตรแรงกูยังไม่ทันได้เดินนะครับผม โอเคนะครับฟาร์มไปเหมือนเดิมนะครับ <laughs> กูก็นึกว่าจะโชว์เท่ที่ไหนได้โชว์ลาวนะครับผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ กินน้ำหนึ่ง step นะครับ จังหวะนี้แดนมาครับตีนะครับผมสวยงามนะครับ ตีไปนะครับผมสำหรับทางของวิทนะครับกูเพิ่งดูนะครับตอนนี้ assist เราล่อไป4 kill นะครับผมไอ4 assist ไอเวนนะครับไม่ได้ kill สัก kill เลยนะครับผม บอกเลยว่าแทบน้ำตานองนองหน้าเลยนะครับผมไอเวนนะครับ ซาตาบินมานะครับผมจังหวะนี้นะครับเราก็ รอซาตาลงครับจังหวะนี้ ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดานะครับผมนะสวยงามนะครับ shutdown ไปนะครับผมสำหรับทางของซาตานะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราจัดไป1 kill นะครับผมตาย1 SCPC นะครับผมมา โอเคแล้วก็ฟาร์มไปนะครับผมสำหรับทางของต้นเกมนะครับ ออกไปในส่วนของธนูฟาร์มนะครับผมนะสำหรับวิท rune อยู่ขึ้นไว้ให้ละกันนะครับผม rune ที่ผมเล่นนะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปนะครับผม บอกเลยวิทเนี่ยถ้าเราออกเซต item นี้จะตีเร็วมากนะครับผมตีตี ตีตี skill 2ตีสวยนะครับผมนะ แล้วก็ boost ตังค่อนข้างเร็วนะครับผมสำหรับทางของวิทนะครับ วิทก็เป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ สำหรับวิทนะ ครับผม คือผมก็หายไปนานอยู่นะครับอาจจะไม่นานมากนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับคือหวัดกินนั่นเองนะครับกูก็นึกว่ากูเป็นโควิดนะครับผมนะที่ไหนได้กลายเป็นโควิดนะครับไม่ใช่สัตว์นะครับ <laughs> ก็ตรวจไป2รอบนะครับไม่ได้เป็นนะครับผมเพราะว่าผมไปทำบุญมานะครับก็คือไปทำบุญปุ๊บกลับมาไข้แดกเลยนะครับกูก็งงนะครับว่ากูไปทำบุญจริงหรือเปล่านะครับไอ้สัตว์มุตะพูด โอเคนะครับก็ <laughs> ฟาร์มต่อไปนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับอาจจะเล่นกากนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เล่นนานนะครับไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับผมเดี๋ยวตีไปก่อนปึ๊บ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 สวยงามนะครับผมอ้าวไอ้เหี้ยป้อมกลางกูแตกตอนไหนวะนะครับผม ไอ้สัส <laughs> โอเคตอนนี้ได้ไปคีใหญ่แล้วนะครับผมนะ เราก็น่าจะแรงแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอสักนิดสักหน่อยนะครับ น่าจะมีประเด็นหรือเปล่านะครับเราแดดมานะตอนนี้ตีโอ้โหไม่ได้ไม่ได้แหวนอยู่นะครับ แหวนเนี่ยเห็นอย่างนี้ก็มีสตันนะครับผม แล้วก็เทนป้ามาใหม่นะครับโกงชิพายนะครับผมนะประมาเทนนี่โดนทีเดียวแห้งนะครับผมนะ สวยงามนะครับ ที่นึกเอาไอ้เหี้ยโอ้โห เกือบได้แล้วนะครับผม skill ไม่โดนเจริญ นะครับ ตอนนี้ได้เป็นคีย์กลางนะครับคีย์เล็กนะ ปั๊บตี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 สวยงามไอ้สัตว์ไม่ได้คิวอีกแล้ว นะครับ เฮ้ยกูจะตายกูจะตายลงมางี้ตีแดดมาตีตีป้อมก็ไม่วันนะครับผมบอกเลยนะครับ วิปเนี่ยเป็นตัวที่พอมีของแล้วก็จะเกิดง่ายนะครับก็จะ damage แล้วก็การไขที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เราลืมดู skin เลยนะครับผมก็ skin ก็ค่อนข้างสวยนะครับเป็นธีมคริสต์มาสนะครับ ก็เปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนอะไรเยอะอยู่นะครับ นะแต่ก็ยังเป็นคงเป็นหุ่นยนต์อยู่นะครับ สำหรับวิทนะครับผม โอเคมาเอามังกรต่อนะครับ แล้วก็บูตเงินไปเรื่อยๆนะครับ นะ ต้นเกมก็โชลาเป็น1 สอบไป2คิวนะครับไอเวนนะครับผมเป็นอะไรที่ท้อนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับผม สวยงามนะครับ ซาตานะครับผมน่าจะได้นะเดี๋ยวเราดัดหนึ่งทีปั๊บตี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 สวยนะครับผมนะ บอกแล้วนะครับผมเอ้ยเราบูตเงินเร็วนะตอนนี้เราจัดได้ไอเทมมา4ชิ้นแล้วนะผมใน8 นาทีนะครับ จัดไป4คิวนะครับผม พอได้ไอเทมเริ่มมาวิทก็จะเริ่มโหดแล้วนะครับผมนะก็จะวัดกับใครก็ได้นะครับ ที่วิ่งเข้ามานะครับผม ละลายแทงได้ค่อนข้างดีนะครับ เหมือนยอนเหมือนแวนจะอยู่ตรงนี้นะครับ แดดมาหนึ่งทีตีตีเรียบร้อยหาย <laughs> เอามาจาตายขอโทษทีนะครับมาจานะครับเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้นายตายนะครับผม สวยงามนะครับ ก็ถ้าใครคิดถึงผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับนะ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานนะครับผมนะ ก็ช่วงนี้เนี่ยน่าจะกลับมาอัพคลิปแล้วนะครับเพราะว่า ตอนแรกผมไม่สบายนะครับก็จะกลับมาอัพคลิปแล้วนะครับผม โอ้ยไม่สบายหนักเลยนะแม่งเกือบ5 วันนะทุกคนกูนึกว่ากูเป็นโควิดจริงๆนะตอนแรกนะครับ เฮ้ยพี่ละเศร้าใจนะครับ ก็มาเด้ นะครับ เดสมา อันติอันติลมนะครับ กูก็งงกูว่าตีอะไรวะเนี่ยนะครับ โอเคนะครับผม เฮ้ยโห ผมนึกว่าจะตีข้างหลังได้นะครับโอเคเราเอา dark ต่อนะครับ สวยนะครับผม ตอนนี้คลิกก็ค่อนข้างที่จะน่าจะทุกดอกแล้วนะไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าก็คีก็แรงอยู่นะครับ โอเคนะครับ โอ้ย Dark Slayer นะครับ เดสมาดัดกลับมาโอ้โห ตีโอ้โหไม่ได้ยืนเลยว่ะโอ้โห อาติ เฮ้ยจะตาย สกิล2ดัก เดสเรียบร้อยนะครับผมเกือบตายแล้วกูชีวิตนะครับ โอเคนะครับกลับมาฟาร์มต่อ โอเคได้ จุดใหญ่นะครับ ปั๊บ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 กดดูใหญ่ตีตี ปั๊บปั๊บ skill สองปั๊บปั๊บนะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ขายง่ายมากนะครับสำหรับทางของ Wisp นะครับผม อย่าให้ Wisp ได้ฟรีนะครับไม่งั้นจะไล่เป็นน้ำเลยนะครับผม นะครับ โอเคเราออกเป็นเกาะเกิดนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดักบนก่อนดูได้ แวน ตีตีตีเนี่ยครับ <laughs> ไม่ได้แดดนะครับผมนะสำหรับทางของแวนนะครับ เราจะได้บนนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงดี เอ้ยโอ้โหอย่ามาห้ากูสิเพื่อนตีตีตีนะครับไอเวนก็เอามาห้ากูเฉยนะครับผมอาร์ตี้มันอีกสเต็ปเรียบร้อยคู่อีกแล้วนะครับ เฮ้ยพี่เราต้องอาร์ตี้คู่สลอดนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับผม ซาต้า อุ้ยซาต้าโดนคัด นะครับผมโอ้จะกดดูใหญ่ซะหน่อยนะครับซาต้าตายก่อนนะครับ โอ้ยแรงอยู่นะมาเลยครับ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  มาเลยครับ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 เอ้ย โอ้โห ที่เดียวเองนะครับ โอเค จบเลยดีกว่ามั้ง น่าจะเข้าไปเอาได้นะ เดี๋ยวรอนะครับ ตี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 สวยนะครับผม ปั๊บ ตีตีตี นะครับผม โอ้โหตอนนี้เราจัดไป8นะครับตายไป2นะครับ CS 11นะครับผมไอเวนแอซิดโคตรเยอะนะครับผม โอเคผมว่าน่าจะจบแล้วนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ